มาให้ rate ดีๆ ขอให้ได้แลกแต้มหน่อยครับ ตอนนี้ต้องการแต้มอีกแค่100นะครับ เพื่อจะได้ไปแลกตัว200มาใช้นะครับ สายฟรีหวังแค่นั้นนะ มาดูธงกันนะ โอ้โห เรียบร้อย ST ฮะ เฮ้ย ตำนาน ฟานบัตเทนเหรอ เฮ้ย ฟานบัตเทนมาเฉยเลยฮะ 3,000 แต้ม
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยฮะ แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับ ID ใหม่ ID สำรองสายฟรีแบบฟรีจริงๆ วันนี้จบกิจแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะปิดซีซั่น จบวันนี้เลยนะครับสำหรับ ID ฟรีนะครับ จะได้ตัวอะไรจะได้คุ้มไหมนะครับ เพราะว่าเห็นหลายคนสายฟรีนะครับ ก็บ่นกันเยอะว่าไม่ได้บ้างได้บ้าง แต่บางคนก็ได้ R9 ฟานบัตเทนอะไรบ้างโอ้โหแต่ ID นี้ไม่ได้นะครับ R9 ก็ไม่มีฟานบัตเทนกุลลิสไม่ได้เลยครับ ID ฟรีเนื่องจากผมมากลางคันแล้วก็เล่นไม่ทันนะครับ แต่ก็ยังดีนี่ฮะยังดีที่พอได้เก็บนะครับ อันนี้ก็เล่นจบแล้วเดี๋ยวต้องรับ กดรับมาเค2ตัว มันก็ถือว่าถ้าเกิดเป็นสายฟรีจริงๆก็ถือพอได้เล่นสนุกนะทุกคนนะโดยรวม ผมว่ามันโอเคอยู่นะครับ ผมจะปั้น ID ฟรีพร้อมกับ ID หลักไปเรื่อยๆดูซิว่า ID หลักกับ ID ฟรี ID ไหนจะเติบกว่ากันนะครับ จะเติบใหญ่กว่ากัน อันนี้เรียกว่าเปิดแบบ ใหม่เอี่ยมๆอ้าว โอ้โห LW โอ้โห ถ้าเป็น ST จะชื่นฉ่ำมากโอเคอย่างน้อยก็104นะโอเคอยู่นะ104ครับ เอาไปแลกแต้มได้เท่าไหร่อะได้10แต้มเอง จาก100ถึง107ได้104ก็โอเคอยู่นะ รับไปครับ ใครที่ ยังไม่ทำกิจนะครับยังทำได้ถึงวันพฤหัสนี้นะครับถึงวันพฤหัสนี้ก็คือกิจทั้งหมดจะออกแล้วนะครับ นี่ฮะคลิปนี้อาจจะได้ออนวันถัดไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะเหลืออยู่3วันนะครับเพราะถ้าเกิดคลิปออนไปอาจจะเหลือแค่วันเดียวนะครับเดี๋ยวคนจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเหลือ3วันนี่เหรออะไรเงี้ยจริงๆแล้วอาจจะได้ออนวันถัดไปถ้าออนวันถัดไปก็คือเหลือแค่วันเดียวนะครับคือวันพฤหัสนะครับ อันนี้ก็หลายคนก็ เลือกมัดเคแต่ผมคิดว่าชิ้นส่วน TOTS น่าจะสำคัญสำหรับท้ายกิจนี้นะครับอาจจะได้ ตัวขำๆอีกสักตัวหนึ่งนะเพราะว่าทีมผมไม่มีตัวเลยนะครับไม่มีนักเตะเลยนะครับก็เรียกว่ามาเพิ่มที่ กิจของ TOTS เลยนะครับก็ว่าได้เลยนะ ถือว่าเริ่มได้สวยฮะเดี๋ยวต้องไปดูนะว่าจิ๊กซอว์ของเราได้เท่าไหร่เนื่องจากเรา แลกตัวสไนเดอร์มาแล้วนะครับ500แต้มนะครับแล้วก็วันนี้นะครับหลังจากจบกิจนะครับเราจะไปแลก สำหรับ ประตูผู้รักษาประตู นี่ฮะ ก็กดรับชุดก่อนนะครับถึงจะเห็น107นะครับ นะ เอาผมยังทำกิจไม่จบเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องทำกิจให้จบให้หมดนะครับถ้าทำกิจไม่จบกดรับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกดรับชุดก่อนนะฮะ กดรับชุดมันจะยังไม่ขึ้นนะหรือมันขึ้นเลยวะลองกดรับดูสิ ขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นต้องไปเล่นกิจอีกแล้วเนี่ย ต้องไปเล่นกิจขั้นเวลาอีกแล้ว ปั๊บโอเคได้ชุดที่โอ้ไม่ขึ้นนะครับต้องไปเล่นกิจนะครับเดี๋ยวลองไป เล่นก่อนนะครับมันเหลืออะไรนะครับ โอเคผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับก็เป็นกิจที่เรายังไม่ได้รับของแค่นั้นเองนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้เล่นนะครับเล่นหมดแล้วแต่ไม่ได้รับของโอเคครับ จัดไป ขอตัวดีๆหน่อย พอได้แลกแต้ม CB ถ้าได้106และ7ผมเอาไปเล่นเลยนะ โอ้โห102ฮะ <laughs> หวังไงก็มีความหวังไงเพราะว่ามันเป็นกิจช่วงวันสุดท้ายอ่ะมันน่าจะแจกบ้างไง เดี๋ยวเราไป แลกกันเลยดีกว่านะครับเนื่องจากID หลักก็แลกทาง หลวงเดมานะครับ แลก DKR มาค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับคุ้มกับแต้มที่สุดแล้วนะครับส่วนตัวอื่นมันแค่แต้ม300แต้ม450นะครับส่วน DKR นี่600แต้มนะร่างนี้นะครับแล้วก็มันเป็นการที่แบบว่าได้อัพ skill สีลุ้งมันก็เลยทำให้พุ่งตัวถึง200นะครับบวกกับส่วนสูงเขานี่บอกเลยว่าลูกปั่นนี่โอกาสที่จะเซฟก็มีเยอะอยู่นะฮะ เดี๋ยวต้องลองแลกไปดูนะครับแต่โดยรวมแล้วมันก็เก่งนะครับเก่งเลยนะครับ ก็เลยแลกมาไม่น่าเสียดายตอนนี้มีแต้มจิ๊กซอว์อยู่125นะครับ125ก็จะต้องทำให้ได้200นะมันถึงจะแลกได้ใช่ไหมอันนี้แลกสไนเดอร์ไปแล้ว แลกพูลิสิกไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มีแค่200แต้ม โอ้โห มี CB 106มี CAM มี LW โอ้โหเดี๋ยวต้องไป โอ้มีเพชรอยู่ 6,800 นะครับโอกาสเรายังได้เปิดเพชรอยู่นะวันนี้นะ เดี๋ยวต้องลองไปเปิดดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านค้าก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โอ้โหเราดูละการ์ดแต่ละอันนี้แบบมีแต่เสียเงินทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งสายฟรีต้องกดข้ามนะ <laughs> สายฟรีต้องกดข้ามนะทุกคนนะ ไม่มีอะไรให้เปิดแล้วตอนนี้เดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับ 3,000 เพชรอยู่ตรงไหนเอ่ย 3,000 เพชร 3,000 เพชร 3,000 เพชร อยู่ไหนอะ 3,000 เพชรผมอ๋ออยู่นี่โอเค 3,000 เพชรมาลุ้นกันดีกว่าโอ้โหดูตัวเนี่ยถ้าเกิดเปิดมาได้คริสเตียโนโรนัลโดนี่คือกระโดดเยเลยนะ <laughs> เนี่ยคริสเตียโนโรนัลโดนะอยากได้อะ CR7 นะถ้าได้นี่แบบโคตรดีใจอะแต่มันเป็นไปไม่ได้ 3,000 เพชรมันยากที่จะแจก มาดูกันฮะสำหรับ 3,000 เพชรอาจจะได้104 105เพื่อเอาไปแลกแต้มสักหน่อยนะครับ ขออะไรก็ได้อย่าตรง rate พอนะครับขออะไรก็ได้อย่าตรง rate พอมาให้ rate ดีๆขอให้ได้แลกแต้มหน่อยครับตอนนี้ต้องการแต้มอีกแค่100นะครับเพื่อจะได้ไปแลกตัว200มาใช้นะครับสายฟรีหวังแค่นั้นนะ มาดูธงกันนะ โอ้โหเรียบร้อย SP ฮะเฮ้ยตำนาน ฟานบัตเทนเหรอ เฮ้ยฟานบัตเทนมาเฉยเลยฮะ 3,000 แต้ม เฮ้ย เดี๋ยว จริงปะเนี่ย เฮ้ยแล้วทำไมไม่ไปออกไอดีหลักวะมาออกไอดีรองทำไมวะเนี่ย ให้ตายเถอะโรบิน เฮ้ยทุกคนนะนี่คือ 3,000 เพชรทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม เมื่อกี้อยากได้คริสเตียโนโรนัลโดครับแต่ทาง EA ก็จัดฟานบัตเทนมาให้เลยครับว่านั่นเหมาะสมสุดแล้วนะครับ ดีใจเดี๋ยวนะ 3,000 เพชรผมยังเหลืออยู่ 3,800 ผมจะไม่เปิดแล้ววันนี้คือหยุดแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดีใจก่อนนะ 3,000 เพชรไม่เปิดต่อแล้วฮะเดี๋ยวผมเข้าไปดูหน่อยครับว่ามันยังไง สรุป ID ตัวฟรีของผมก็รู้สึกว่า ยังไงไหนขอดูหน่อย นี่ฮะฟานบัตเทน ลากลงมาก่อนลากลงมาก่อนตัวเก่งๆลากลงมาก่อน DKR นี่เพิ่งแลกมาเมื่อกี้เลยเอามาเปลี่ยนปั๊บ เรียบร้อยฟานบัตเทนเปลี่ยนไปเลย แล้วก็DKR ใส่ไปแล้วโอ้โหทุกคนฮะ ดูทีมผมดิ <laughs> เปิด3,000เพชรชีวิตเปลี่ยนนะ ฟานบัตเทนเข้าเฉยเลย โอ้โหแล้วนี่เป็นการส่งท้ายกิจที่แบบว่าประทับใจสัตว์เลย <laughs> โอ้โหได้ฟานบัตเทนนะต่อยอดเลยคันนี้โอ้โหตอนนี้ ID นี้ทำไมอ่ะ จะดีกว่า ID หลักนะเนี่ย <laughs> ID รองมักจะมาดีกว่า ID หลักเสมอนะครับแล้วนี่ก็ส่งท้ายด้วยฟานบัตเทนนะครับเดี๋ยวเราไปดูแต้มแรกกันดีกว่าว่ามีแต้มแรกเท่าไหร่นะครับเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะเราเข้าไปดูในนู้นมันถึงจะเห็น เราต้องดูก่อนว่าแต้มใน แลกเปลี่ยนของเราโอ้ล้นนะตอนนี้ล้นมากฮะ ไม่คิดว่าจะได้ตัวดี เดี๋ยวนะ แกลเลอรี่ มีอยู่เท่าไหร่125นะครับเดี๋ยวเราไปดูแลกเปลี่ยนว่าแลกเปลี่ยนจะมีมาเสริมให้ถึง200ไหมอ่ะตอนนี้ผมมี104 105 104 104 2ตัว ลองดูอันนี้30 30บวก20เป็น50อันนี้ก็น่าจะประมาณ205อ่ะ เอ้ยจริงๆเราเก็บไอ้ตัว101ไว้นะแต่ผมนึกไม่ทันเมื่อกี้เก็บตัว101เอาไว้แลกกิจกรรมดีกว่านะมาเอามาเปลี่ยนมันก็เกินอะถึงเราได้200แต้มมันก็ยังเกินไง น่าเสียดาย ไม่เป็นไรฮะก็ถือว่าได้รวบรวม แล้วเรามาดูกันว่า200แต้มของผมจะแลกตัวอะไรที่คุ้มค่าที่สุดนะฮะตอนนี้ผมมีกองหน้ามาเพิ่มอีกหนึ่งตัวคือเป็นตัวที่เก่งทั้งคู่ด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า200แต้มอ้าวเสียดายเนี่ยมัน205นะอีก5แต้มไม่น่าแลกเลยครับตัว101เสียดายเสียดายไม่เป็นไรฮะ200แต้มตอนนี้ CB ถ้าได้300มันจะดีเนาะมันจะได้เนี่ยโคแมนเนี่ยมันใช่คอกแมนโคแมนเอ้ยแม็กอเลสเตอร์เหรอ แม็กอเลสเตอร์ก็200เหรอ เอาแม็กอเลสเตอร์เลยจบๆไป ได้ไหม <laughs> แลกเลยเราอย่าไปคิดอะไรมาก และนี่คือนักเตะ200แต้มที่ผมตัดสินใจเลือกมาตำแหน่ง CM ที่ผมกำลังขาดอยู่นะครับเอาแม็กอเลสเตอร์ไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับอย่างน้อยก็106เนาะ ก็ใช้ได้อยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันในทีมนะครับว่า ทีมของเราหลังจากอัปเดตล่าสุดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้บอกเลยว่ายิ้มทั้งวันนะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ชุ่มฉ่ำทั้งวันน่ะวันนี้ <laughs> ดูดิโอ้โหฟานมัตเทนแล้วผมมีมาร์ทเคเท่าไหร่เดี๋ยวผมเอา แม็กอเลสเตอร์เข้าทีมก่อนนะ แม็กอเลสเตอร์ นี่แทนใครดีอะแทนเจลาดไหม อันนี้โอ้โหแล้วมาร์ทเคผมมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9มีมาร์ทเคอยู่9ตัวนะครับ เราก็จะเลือกตีใครก่อน DKR ฟานบัตเทน หรือแม็กอเลสเตอร์แต่เดี๋ยวเอาแม็กอเลสเตอร์เข้าทีมก่อนนะ อ่ะนี่เลยแทนเจอหลาดไปโอ้โหดูสวยอะ ทีมสวยอะทุกคน โอเคแล้วเสียดายนะถ้าเกิดมี300แต้มผมก็ โอ้โห LB ไม่ได้แลก LB นะครับแต่ว่าจะไปเอา SC โคเกือบไม่ทันเฉยเลยนะครับเพราะต้องเก็บไอคอนนะครับเก็บไอคอนไม่ทันนะฮะ โอ้โหลูกนี้แลกถ้ามีแต้มแรกนะ แลก ดิมาโก้นะจบเลยนะ LB ตอนนี้ยังขาด LB อยู่ฮะ ก็ถือว่าประมาณนี้นะครับกิจนี้ อ่ะใครว่าผมคุ้มบ้างพิมพ์มาหน่อยครับคุ้มพิมพ์คุ้มพิมพ์ว่าคุ้มนะฮะ โอ้โหดูฮะได้ฟานบัตเทนมาเหมือน ผมได้กี่แต้มอ่ะฟานบัตเทน 1,250 แต้ม จึ้งใจฮะใครว่าผมคุ้มกดคอมเมนต์มาหน่อยครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่แบบดวงดีนะครับนี่แหละครับ สายฟรีที่ดวงไม่ดีแต่บางวันก็ดวงดีนะต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วก็โอเคครับเราได้ฟาร์มเทนมาตอนนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วรอเก็บมาร์คเคสักหน่อยแล้วเรามา train ให้เต็มนะครับ เดี๋ยวรอให้ทีมเต็มจริงๆแล้วผมจะเอาทีมนี้แหละครับดัน rank นะครับ ใครที่อยากดูเดี๋ยวอาจจะเอาเข้าไปในไลฟ์สดด้วยนะครับเอาไปทำทีมกันนะครับ ID นี้พิเศษแน่นอนนะครับแต่ยังไม่บอกว่าผมจะเอา ID นี้ไปทำอะไรนะครับวันนี้ก็ขอปั้นไว้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่คอย support ทุกอย่างเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ